สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เข้าสู่เกมที่ สามสิบสอง แล้วประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบ มีเตะกันด้วยกัน ห้า คู่เริ่มต้นกันที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะชาลเก้ไป สองหนึ่ง ครับเกมนี้เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตได้ สอง ประตูขึ้นนำไปก่อนจากอาเดซินวาและก็เดวิดอับราฮัมนะฮะส่วนทางชาลเก้ทีมเยือนมาตีไข่แตกได้จากเวสตันแมคเคนนี่ครับแต่ก็ไม่ทันนะครับผมสามแต้มก็เลยตกเป็นของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตไป เอาส์บวกเปิดบ้านแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป หนึ่งสาม เกมนี้ ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ได้ สามประตูจากมูนัสเดบเบอร์ครับเหมา สอง เม็ดแล้วก็อีกลูกเป็นอีลาสเบบูฮะส่วนทางเจ้าบ้านเอาส์บวกได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากลูเบนวาการ์ฮะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โคโลนไป สามหนึ่ง เกมนี้ไบเออร์ได้ สาม ประตูจากสเวนเบนเดอร์ไคฮาแวร์ตและก็มูซาเดียบีส่วนทีมเยือนโคโลนได้ หนึ่ง ประตูจากเซบาสเตียนเบอร์นาว โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก็แพ้คาบ้านให้กับทางไมน์ศูนย์ห้าไป ศูนย์สอง นะฮะโดยที่เกมนี้ทีมเยือนมาได้ สอง ประตูชัยจากโจนาธานเบิร์กขาดและก็จุดโทษของชองฟิลิปมาเตต้านะฮะก็ต้องบอกว่าเครื่องช็อตไปเลยนะสำหรับดอร์ทมุนด์หลังจากที่ไบเยิร์นได้แชมป์ไปนะฮะก่อนจะปิดท้ายกันที่ไลป์ซิกครับเปิดบ้านเสมอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟไป สองสอง ด้วยกันก็เกมนี้ไลป์ซิกนำไปก่อนถึง สองศูนย์ จากคีวินคัมเปิลแล้วก็ติโมแวนเนอร์ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาโดนทีมเยือนดุสเซลดอร์ฟตีเสมอได้จากสตีเฟนสเกอร์ซิปสกี้นะฮะแล้วก็อีกลูกเป็นอันเดรฮอฟแมนยิงปิดท้ายไปก็จบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน มาดูกันที่แต่ละคะแนนหลังจากผ่านไป สามสิบสอง เกมนะฮะ อันดับ หนึ่ง แล้วก็แชมป์ปีนี้ก็เป็นของไบเยิร์นมิวนิกที่เก็บไป เจ็ดสิบหก คะแนน อันดับ สอง ดอร์ทมุนด์ครับมี หกสิบหก คะแนน อันดับ สาม ไลป์ซิก หกสิบสาม คะแนน อันดับ สี่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น หกสิบ คะแนน อันดับ ห้า โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับ หก โวล์ฟบวก สี่สิบหก คะแนน อันดับ เจ็ด ฮอฟเฟนไฮม์ สี่สิบหก คะแนน อันดับ แปด ไฟรบวก สี่สิบห้า คะแนน อันดับ เก้า ก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตมี สี่สิบเอ็ด คะแนนก็แชมป์ก็ตัดไปเลยนะเพราะว่าไบเยิร์นได้ไปแล้วส่วน top four ครับ ดอร์ทมุนด์ ไลป์ซิก อันนี้ก็เดี๋ยวไปแย่งรองแชมป์กัน ส่วนอันดับ สี่ เนี่ยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคคงจะต้องแยกกันนะฮะว่าใครจะได้ที่ สี่ ไปในฤดูกาลนี้นะฮะ ส่วนอันดับ หก ที่จะได้ไปเล่นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเนี่ย โอ้โหโวล์ฟบวกฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็ไฟรบวกก็คงจะต้องแยกกันในอีก สอง นัดสุดท้าย มากันที่ครึ่งตารางล่างฮะ เริ่มกันที่อันดับ สิบ ตอนนี้เป็นชาลเก้มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับ สิบเอ็ด แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สามสิบแปด คะแนน อันดับ สิบสอง อูนิโอน สามสิบแปด อันดับ สิบสาม เอฟ ซี โคโลน สามสิบห้า อันดับ สิบสี่ เอาส์บวก สามสิบห้า อันดับ สิบห้า ไมน์มี สามสิบสี่ อันดับ สิบหก ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ ยี่สิบเก้า อันดับ สิบเจ็ด แวร์เดอร์เบรเมน ยี่สิบแปด นะฮะ แล้วก็อันดับที่ สิบแปด เป็นพาเดอร์บอร์นมี ยี่สิบ คะแนนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าโซนตกชั้นเนี่ย พาเดอร์บอร์นตกชั้นไปแล้วนะฮะ ส่วนเบรเมนเนี่ย โอ้มันคาบลูกคาบดอกมากเลยฮะ ก็ตอนนี้คงทำได้ดีมากสุดก็คือแย่งอันดับ สิบหก จากดุสเซลดอร์ฟมาให้ได้นะ เพราะว่าก็อย่างน้อยไปเตะเพลย์ออฟกับลีกาทูก็ยังดีฮะ ส่วนดุสเซลดอร์ฟ ไมล์ศูนย์ห้าก็อีกนิดเดียวครับก็ถ้าเก็บชัยชนะอีกสองนัดที่เหลือได้ก็น่าจะพอจะการันตีอยู่รอดในบุนเดสลีกาในซีซั่นหน้าได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าลุ้นกันมันนะครับเบรเมนดุสเซนดอฟไมล์ศูนย์ห้าในอีกสองนัดสุดท้ายเนาะ ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป สามสิบเอ็ด ประตูแล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ทำให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดก็เป็นมุลเลอร์ครับที่จ่ายไปแล้ว ยี่สิบ ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดรองสุดท้ายครับนัดที่ สามสิบสาม นะฮะจะเตะในวันเสาร์นี้ครับ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบ ก็จะมีบาเยิร์นเจอไฟรบวก โคโลนพบกับแฟรงก์เฟิร์ต ดูเซนดอร์ฟเจออัลส์บวก แฮร์ธ่าพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน ฮอฟเฟนไฮม์เจออูนิโอนเบอร์ลิน ไมน์เจอเบรเมน พาเดอร์บอร์นเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค แล้วก็ไลป์ซิกครับเจอกับดอร์ทมุนด์คู่นี้ พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ถ่ายทอดสดนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชาลเก้เจอกับโวล์ฟบวกนั่นเอง